สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี มีดชอดีเลกแพร่นะคะ แล้วก็เจ้าป๊อปสายคมคนค้ามีดแพร่ทุกท่านนะคะ วันนี้จะมากับงานเหล็กแหนบทั้งชุดเลยนะคะ ราคาก็จะมี แปดร้อย แล้วก็ แปดร้อยห้าสิบ นะคะ จะเป็นงานด้ามบ้องนะคะ มีทั้งมีดมงแล้วก็เป็นทรงแรมโบ้นะคะ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ พี่ๆจ๋ามาเริ่มกันที่เล่มแรกเลยนะคะ เล่มแรกนะคะ เป็นงานมีดม้งนะคะ ความกว้างอยู่ที่ สอง นิ้วยาว สิบ นิ้วสันหนา ห้า มิลค่ะ พี่ๆจ๋า เล่มนี้ราคาอยู่ที่ แปดร้อย บาทนะคะ พี่ๆ แปดร้อย บาทนะคะ ต่อไปค่ะเล่มที่สอง ความกว้างอยู่ที่ สอง นิ้วนะคะ ยาว สิบ นิ้วสองหุนสันหนา หก มิลนะคะ ราคาอยู่ที่ แปดร้อย บาทเช่นกันค่ะ พี่ๆจ๋า ต่อไปค่ะเล่มที่สาม ความกว้างอยู่ที่ สอง นิ้วนะคะ ยาว สิบ นิ้วสามหุนสันหนา หก มิลนะคะ จะอยู่ที่ แปดร้อย บาทค่ะ พี่ๆจ๋า งานด้ามบ้องพี่ๆสามารถแจ้งได้เลยนะคะ ว่าต้องการพันเชือกพันด้ามหรือเปล่านะคะ พี่ๆรบกวนแจ้งน้องมาได้เลยนะคะ ใครที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ช่วงนี้ ถ้าเป็นงานมีดมงก็ใช้ได้สารพัดประโยชน์เหมือนกันนะคะ ใช้ทำกับข้าวในครัวก็ได้นะคะ แล้วก็ฟันไม้เข้าป่าเข้าสวน ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ ต่อไปค่ะเล่มที่สี่ ความกว้างอยู่ที่ สอง นิ้วสองหุนนะคะ ยาว สิบเอ็ด นิ้วหกหุนสันหนา หก มิล เล่มนี้อยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ พี่ๆจ๋า เล่มนี้ไซส์ใหญ่เลยนะคะ เป็นงานมีดม้งนะคะ ต่อไปค่ะเล่มที่ห้า ความกว้างอยู่ที่ สอง นิ้วสี่หุนนะคะ ยาว สิบ นิ้วห้าหุนสันหนา หก มิล ราคา แปดร้อยห้าสิบ บาท ทั้งชุดเป็นงานเหล็กแหนบนะคะ ต่อไปค่ะเล่มที่หก กว้าง สอง นิ้วห้าหุนนะคะ ยาว สิบเอ็ด นิ้วสองหุนสันหนา หก มิลนะคะ ราคาอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ พี่ๆจ๋า ค่ะ ต่อไปเล่มที่เจ็ดนะคะ กว้าง สอง นิ้วสามหุน ยาว สิบเอ็ด นิ้วสองหุนนะคะ สันหนาอยู่ที่ ห้า มิลนะคะ พี่ๆจ๋า ราคาอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ บาท จะเป็นทรงแรมโบ้หัวตัดแบบนี้เลยนะคะ หากน้องเรียกชื่อผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ต่อไปค่ะเล่มที่แปดเล่มสุดท้ายนะคะ ความกว้างอยู่ที่ สอง นิ้วสี่หุนสันสันหนา ห้า มิล ความยาว สิบเอ็ด นิ้วนะคะ ราคาอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ พี่ๆจ๋าชุดนี้เป็นงานเหล็กแหนบทั้งชุดเลยนะคะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์แป สี่ศูนย์แปดเจ็ดสองหกสองห้า แอดไลน์ค้นหาได้ด้วยเบอร์โทรเลยนะคะ พี่ๆจ๋าช้าหมดอดนะคะ ชุดนี้น้องบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆนะคะ ใช้งานได้สารพัดประโยชน์เลยนะคะ ทั้งในครัวเข้าสวนเข้าป่านะคะ พี่ๆจ๋าแล้วก็เป็นงานด้ามบ้องค่อนข้าง ค่อนข้างโคลนกว่าเอ่อ ด้ามกันนะคะ ก็ พี่ๆท่านไหนที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาน้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะ วันนี้น้องก็ต้องขอตัวลาพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ